มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
เพื่อให้เยาวชนเป็นคนเก่งและเป็นคนดีควบคู่กันไป การให้ความรู้พร้อมการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่นักเรียน จึงเป็นสิ่งที่คณะอาจารย์โรงเรียนบ้านโนนสำราญให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ทำให้โรงเรียนบ้านโนนสำราญ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี 2557 จากธนาคารออมสินครับ โรงเรียนบ้านโนนสำราญให้ความสำคัญกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมออมทรัพย์วันละบาท ส่วนในด้านการเรียนการสอนนั้น ทางโรงเรียนมุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักนำหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิปัญญา รวมถึงหลักอัตลักษณ์ 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ มาใช้ในการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เพราะเห็นว่าการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมนั้น มีประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างมากครับ
ประโยชน์ที่นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสำราญได้รับจากการดำเนินการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนะครับทำให้นักเรียนเราได้ฝึกปฏิบัตินะครับด้านคุณธรรมจริยธรรม จนเกิดเป็นวิถีชีวิต และสามารถเอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคมครับ
การรู้หน้าที่ของตนเองและตั้งใจทำแต่สิ่งที่ดีงาม นับเป็นการสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับทุกคน ธนาคารออมสินขอร่วมสนับสนุนการสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ